เด็กชายคนหนึ่งเป็นเด็กน้อยที่ขี้โมโหอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งพ่อของเขาจึงหยิบเอาตะปูมาให้หนึ่งถุงแล้วบอกว่า ทุกครั้งที่ลูกโมโห จงหยิบตะปูหนึ่งตัวเอาไปตอกไว้ที่รั้วนะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแค่วันแรก เด็กชายตอกตะปูเข้าไปที่รั้วทั้งสิ้น 35 ดอก เด็กน้อยรู้สึกว่าทำไมมันเยอะแบบนี้ เขาจึงเริ่มที่จะเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ตัวเอง จาก1วันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์กลายเป็นเดือนจำนวนตะปูที่เพิ่มต่อวันก็เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็พบว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้โกรธนั้น ง่ายกว่าการตอกตะปูเป็นอย่างมาก และในที่สุดวันที่เด็กน้อยควบคุมอารมณ์ได้ตลอดเวลาก็มาถึง เขาจึงเดินไปบอกพ่อ เมื่อพ่อได้ยินดังนั้น จึงบอกกับเด็กชายว่า ตอนไหนที่ลูกควบคุมอารมณ์ได้ เจ้าจงดึงตะปูออกมาหนึ่งตัวนะ จาก1วันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์กลายเป็นเดือน เด็กชายได้เดินไปบอกกับพ่อว่า เขาสามารถดึงตะปูออกมาได้จนหมดแล้ว พ่อจึงจูงมือเด็กน้อยคนนั้นไปที่รั้วและพูดว่า เจ้าทำได้ดีมาก แต่ดูรอยที่รั้วนี่สิ สิ่งนี้ไม่มีทางเหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อลูกกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยความโกรธ มันก็เหมือนการสร้างรอยแผลเล็กๆ เอาไว้ ลูกเผลอโกรธทำไม่ดีกับคนอื่น แล้วกล่าวคำขอโทษนั้นย่อมทำได้ แต่ลูกรู้ไหมว่า เราจะพูดขอโทษสักกี่ครั้ง แผลเล็กๆ ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ และจะดีกว่าไหม ถ้าลูกดูแลความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองได้สำเร็จตั้งแต่แรก เราก็จะไม่เห็นรอยเล็ก ๆ เหล่านี้อีกตลอดไป